สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ กลุ่มเสี่ยง 500 คน โผล่ใหม่คลัสเตอร์ไก่ทอดลามแล้ว 2 จังหวัด ยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องกับสถานการณ์โควิด -19 ล่าสุดโผล่ใหม่คลัสเตอร์ไก่ทอดลามแล้ว 2 จังหวัด มีกลุ่มเสี่ยง 500 คน สถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยล่าสุดวันที่ 28 ตุลาคม จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตรวจพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 8 ราย อาชีพขายไก่ทอดอยู่ในตลาดวโรรสจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งผู้ติดเชื้อกลุ่มนี้ยังมีการเดินทางข้ามไปจังหวัดน่านเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมา ก่อนจะเริ่มรู้สึกตัวว่าแต่ละคนมีอาการไข้ก่อนล่วงเลยมาถึงวันที่ 27 ผู้ป่วยได้ตัดสินใจมาตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด -19 แล้ว นอกจากนี้เมื่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเมืองน่านเข้าตรวจเชิงรุกในกลุ่มเสี่ยง ยังพบว่าผู้ป่วยเพิ่มอีก 17 ราย เป็นเครือญาติของผู้ติดเชื้อในคลัสเตอร์ไก่ทอด รวม 2 จังหวัด มีผู้ติดเชื้อคลัสเตอร์ไก่ทอดแล้ว 25 ราย ทั้งนี้มีเด็กเล็กวัย 5 เดือนร่วมด้วย เจ้าหน้าที่จึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยทั้งหมดถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลน่าน ด้านสาธารณสุขอำเภอเมืองน่านได้เร่งลงพื้นที่เสี่ยง เพื่อใช้ชุดตรวจ RTK เข้าตรวจ 3 หมู่บ้านมีประชาชนกว่า 500 อาศัยอยู่ หลังมีการสัมผัสผู้ติดเชื้อเชื่อมโยงกันขณะเดินทางไปทำบุญเข้าใหม่ ในจำนวนนี้มีทั้งเด็กเล็กและผู้สูงอายุร่วมด้วย ขอบคุณข่าวจากไทยนิวออนไลน์และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องกระแสข่าวดังของเรากันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ